โอ้โห ห้องมีแอร์ด้วย
มากับใครมากับใคร
อยู่บ้านนะ
นกเป็นสาวทอมเพิ่งเข้ากรุงเทพครั้งแรกพร้อมกับเพื่อนและการเข้ากรุงเทพของนกก็เป็นจุดเริ่มต้นของเรื่องนี้
โอ้ยห้องก็กว้างแอร์ก็มี ห้องเนี้ยแพงสุดเลยป่ะเนี่ย
แน่นอนห้องนี้นะแพงที่สุดในตึกเลยนะเว้ย
อ๋อ มีหน้าล่ะแพงสุดจริงเนี้ย มีที่แถมมือถือให้ด้วย
อ๋อเหรอเออดีดี ฮัลโหลเฮ้ยนี่ไม่ใช่นี่มันรีโมทแอร์บ้าทำที่ขายหน้าหมดมีใครเห็นหรือเปล่าเนี่ย
และการใช้ชีวิตในกรุงเทพของทั้งคู่ก็เริ่มต้นขึ้นแบบนี้
ถึงเราจะเป็นคนบ้านนอกก็จริงนะเว้ยแต่เราต้องนิ่งเข้าไว้จะมาทำหลุกหลิกหลุกหลิกให้คนอื่นเขารู้ว่าเราเป็นคนบ้านนอกไม่ได้ มาดเราต้องมีมั่นใจเข้าไว้แล้วก็มองไปข้างหน้าอย่างเดียวจะมาเดินระแวงมองซ้ายมองขวาไม่ได้ เอ็งเข้าใจไหมเนี่ย เฮ้ย อะไรของแกวะ
พ่อสั่งไว้
สั่งอะไรไว้
ให้ระวังทุกย่างก้าว
อุ้ยไอ้บ้าจะระวังอะไรขนาดนี้ถ้าระวังขนาดนี้ก็ไม่ต้องเดินกันแล้วเดินธรรมดาก็ได้
ก็ฉันกลัวนะ
กลัวอะไร
ก็เราผู้หญิงสองคน
ใครผู้หญิงแมนไว้เนี่ยแมนคอยดูนะใครหน้าไหนเข้ามานะต่อยร่วงหมดแหละ เฮ้ย ทำอะไรกันเนี่ย
กระทืบทอมเว้ย เกลียดนักทอมนี่ชอบทำมันกลาง
อ้าวมาเลยค่ะพี่ขาหนูก็เกลียดเหมือนกันค่ะว่าผู้หญิงดัดจริตเป็นทอมเนี่ยหนูดัดจริตทำเป็นผู้ชายทำเป็นแมนค่ะเป็นผู้หญิงที่ดีไม่ชอบนะคะสมหน้ามันเดี๋ยวที่ไม่รู้ตัวนะคะเอามาเลยค่ะกระทืบมาเลยค่ะสมหน้า
ไอ้หนู ทำไมแกทำอย่างนี้
การต่อสู้นะเว้ย ไม่ได้แค่ใช้แค่กำลังต้องใช้สมอง เอามาเลยค่ะพี่ขา
วันแรกก็จะโดนซะแล้วตายแล้วตายแล้วอะไรกัน
และอีกหลายเดือนต่อมา
โอ๊ย
อะไรเป็นอะไร
ปวดท้องอ่ะ
สงสัยแกคงกินเยอะไปมั้ง
กินเยอะอะไรกินไปนิดเดียวเอง
นี่เหรอนิดเดียวของแก
โอ้ดิอยู่ที่บ้านกินเยอะกว่านี้ตั้ง2 ตังค์ยังไม่เห็นปวดเลยอุ้ยหรือว่าเป็นโรคกระเพาะวะ
กระเพาะคลากสิแก
และอาการปวดท้องของนกก็รุนแรงขึ้นเรื่อยๆจนเพื่อนต้องนำส่งโรงพยาบาล
ตกลงเพื่อนหนูเป็นอะไรคะ
เขาท้องค่ะ
ฮะท้อง ทอมท้องบ้าไม่ใช่
แต่เขาท้องได้9 เดือนแล้วนะคะ
9 เดือนมันอ้วน
แล้วคนอ้วนที่ไหนจะมีหัวเด็กโผล่มาจากปากมดลูกล่ะคะ
ฮะหัวเด็กโผล่มาจากปากมดลูกติดคนหรือเปล่าคะ
คนนี้หรือเปล่าคะ
ใช่ค่ะ
นั่นแหละค่ะตอนนี้มีหัวเด็กโผล่มาจากปากมดลูกแล้วเรากำลังจะพาเข้าห้องคลอดค่ะไปเร็วค่ะ
คุณพระช่วย เป็นไปได้ยังไงทอมท้องและทอมก็คลอดลูกออกมาได้จริงๆด้วย
เฮ้ยนกแกท้องทำไมแกไม่บอกฉันวะ
ฉันไม่รู้ว่าฉันท้องอ่ะ
ไม่รู้เมนแกไม่มา9 เดือนแกไม่รู้เลยเหรอ
ก็ฉันเป็นทอมตั้งนานฉันก็นึกว่าฮอร์โมนมันเปลี่ยนนะดิ
อ๋อนี่แกคิดว่าแกเป็นทอมนานๆเนี่ยเมนจะไม่มี เวนคิดได้ยังไงแล้วนี่แกเป็นทอมไม่เคยยุ่งกับผู้ชายแล้วแกท้องได้ยังไง
แกจำวันที่ทอมโดนกระทืบได้ไหม การต่อสู้นะเว้ยไม่ได้แค่ใช้แค่กำลังต้องใช้สมอง
จำได้ทำไม
ฉันน่ะเคยแกล้งเป็นผู้หญิงอย่างเงี้ยหลายครั้งแล้ว
แล้วไง
ก็บางครั้งมันก็ไม่เชื่อมันจะลองอ่ะ
แล้วไง
ก็ฉันเคยยอมใครที่ไหนอ่ะฉันก็ท้าให้มันลองอ่ะดิ
แกท้าให้มันลอง โอ๊ย แล้วแกรู้ไหมเนี่ยใครเป็นพ่อของเด็ก
จะไปรู้ได้ยังไงอ่ะก็คนไม่เชื่อมันหลายคน
คุณพระช่วยยอมให้ลองจนท้องขึ้นมาคุณคิดว่าจะมีทอมใจถึงอย่างนี้อยู่จริงหรือไม่หรือเรื่องนี้ไม่เคยเกิดขึ้นเลย
อยู่บ้านนาดีๆไม่ว่าดีจึงมีหน้ามา